ตัวนี้มันสิอยู่อยู่นี่ ให้มันตรงแหลมเนี่ย มุมเนี่ยให้ตรงแหลมตรงนี้ จำไว้ อึ๊บเอา ตัวนี้เอาแม่บ้านมาซอยมา เฮ็ดผู้เดียวยกบ่ได้ ถ้าเฮ็ดได้ก็โอ้ยบ่ใส่หรอกขี้คร้าน แย่ไปให้สุดเลย โอเคบ่ โอเคแล้วยัง โอเคเราสิได้ยิง อึ๊บ โอเคนะ เดี๋ยวซอย ลงตรงนี้ก่อน อ่ะโอเคไป ครับพี่น้องตอนนี้ก็แดดลมลมตกเนาะ เมื่อยแล้วล่ะนะครับคือ เฮาเฮ็ดงานอยู่ผู้เดียวนะครับเฮ็ดงานผู้เดียวมันก็เลยโดดขึ้นโดดลงมันก็เลยเมื่อยกว่าปกติเนาะ นะครับคันสิให้แม่บ้านมาซอยหรือแม่บ้านก็ค้าขายของอยู่ นะครับก็เลยมาซอยบ่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดอยู่ผู้เดียวอยู่เทิงหลังคาก็ต้องกระโดดลงมาเอาของอยู่ทางล่าง อ่าก็บ่มีไผซอยจับซอย จับให้แน่นก็สิได้เฮ็ดงานได้สะดวกสะดวกมันก็บ่แม่นจั่งซั้นเนาะก็เลยเฮ็ดยากๆนะครับเพราะว่า คนจับบ่มีนั่นเองนะครับมีคนจับคนซอยส่งของอันนั้นอันนี้ขึ้น ทางเทิงก็โอเคอยู่นะครับแต่มันลืมของอย่างหนึ่งก็ต้องกระโดดลงมาทางล่างก่อนเพื่อมาเตรียมนะครับถ้าว่าคิดได้ก็คือเตรียมขึ้นไปตั้งแต่ที่แรกได้ก็ดีเพียงแต่ว่ามันลืมเนาะบางครั้งมันก็ลืม ของนิดๆหน่อยๆขาดเครื่องมือนิดเดียวมันก็บ่สามารถเฮ็ดหยังได้จั่งซี้นะครับมันก็เลยบ่บ่คล่องโตนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ถือว่า อ่าโอเคอยู่นะครับมื้อนี้นะนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ตอนนี้ก็ได้คืนมาแล้วนะครับได้มาหนึ่งเซนเนาะ นะครับได้มาหนึ่งเซนมือมืออื่นก็สิมาต่ออีเส้นพุ่นเนาะนะครับต่อเส้นพุ่นแต่ว่าตัดไปแล้วนะครับนี่ ตัดไปแล้วนะครับพอตัดไปแล้วเฮาก็สิเอามาต่อใส่ตรงพุ่น แต่ยังบ่ทันได้ อ่า ทากาวเด้นะครับ บ่ทันได้ทากาวจนกว่าว่าเฮาสิมี ท่ออีกเนาะนะครับเฮาต้องไปซื้อท่ออีกท่อตรงนี้ อ่า สองเส้นพุ่นละนะครับสี่นิ้วสองเส้นแล้วก็ ขอของงอเนาะของงอเก้าสิบอีกสองโตนะครับ ของงอเก้าสิบอีกสองโตแล้วก็ อ่าเอ้ยสามโตดิ ของงอเก้าสิบสามโตแล้วก็คอ อ่าสามทางเนาะสามทางสี่นิ้วอีกหนึ่งโตนะครับเพื่อเสียมาต่อลงไป ตรงพื้นเนาะลงไปตรงพื้นเลย แล้วก็ที่ได้เอาไป เอาไปลงน้ำทิ้งอีกที่หนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นมาพอกันใหม่นะครับใน อี พี ที่สิบครับ ครับตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จ การวางท่อเนาะนะครับการวางท่อข้างเทิงนะข้างเทิงเสร็จเรียบร้อยทั้งสองทาง ยังเหลือนะครับยังเหลืออีกนะครับยังเหลือ ตอนนี้เขาวางท่อไปเรียบร้อยแล้วเนาะวางท่อเชื่อมต่อกับ รางน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาด้วนไว้ตรงนี้เพราะอย่างเพราะว่า ตรงนี้ของงอบ่มีเนาะของงอเก้าสิบบ่มีนะครับเขาที่ต้องใส่ของงอเก้าสิบลดลงมาเอาลงเอาลงไปจนถึงพื้นเนาะทั้งสองทางเลยนะครับ แล้วก็ก่ออิฐนะครับก่ออิฐเฮ็ดเป็นเสาหลอกนั่นเองนะครับอ่าตอนนี้เฮาเฮ็ดอีหยัง อ่าณตอนนี้ก็คือที่ต้อง อ่าวางแผน ยิงเชิงชายตอนนี้นะครับวางแผนยิงเชิงชาย ให้เสร็จเลยนะครับพอเสร็จอ่าวางแผนยิงเชิงชายเสร็จแล้ว นะครับเฮาก็สิได้ ขึ้นไปยิงเชิงชายเลยนะครับพอยิงเชิงชายเสร็จแล้วจังสิได้ อืมจังสิได้มุงหลังคานะครับจังสิได้มุงหลังคาตัวนี้นะครับอ่ามุงหลังคาตัวนี้ก็เป็นอันว่าจบตัว <laughs> ก็สิเหลือรายละเอียดแล้วก็เก็บนะครับแล้วก็ติดฝ้าเนาะตัวนี้ที่เป็นฝ้าไม้ระแนงนี่นะครับอ่ายังบ่แน่ใจว่าสิเอาลายใดนะครับแต่ว่าทั้งผมเองผมคิดว่าผมอยากได้เป็น อ่า เป็นห้องเนาะเฮ็ดเป็นสองห้องเอาห้องข้างนอกพุ่นห้องนึงห้องในห้องนึงก็สิเฮ็ดเป็น น่าสิเป็นข้าวหลามตัดเนาะ นะครับอ่าเฮาวนอ้อมเลยวนอ้อมไป นั่นแล้วเนาะวนอ้อมไป เป็นเอ่อคือรอบเลยนะพอวนรอบเสร็จปั๊บแล้วก็เฮ็ดข้าวหลามตัดทั้งกลาง นะครับทั้งกลางห้องคือสิดีเบิ่งแล้วคือสิสวยเนาะนะครับถ้าที่เฮ็ดเป็นแนววงกลมหรือมันก็เฮ็ดยากเนาะถ้าเป็นข้าวหลามตัดสิเฮ็ดง่ายกว่านะครับไปไปเบิ่งกันครับ ตอนนี้มาจับระดับน้ำ จับระดับน้ำ
ได้ค่อยขึ้นมาเลย
เนี่ยขึ้นมานี่ สิจับระดับน้ำนี่เลย ตอนนี้ก็เอิ้นแม่บ้านมาซอยแล้วบัดนี้ จับระดับน้ำเอาเอาเส้นเอาอันเอาระดับน้ำเนี่ยระดับน้ำเนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่มุมนี้
อืม
อ่ะ
เอาแม่มแต่ลูกน้ำมันนั่งน้ำ
เออ เดี๋ยวสิมาจับทั้งที่อีก อย่างนั้นมันก็บ่ฮู้ว่าหม้องใด
มุมเลยบ่
เออเอามุมเลย เจ้าเลื่อนหาไป เจ้าเลื่อนหาไป เออมันขึ้นสูงก็เลื่อนหาให้มันได้
ก็มุมมึงใด
เอาก็บอกเมื่อกี้นี่ดิ มุมล่างน่ะ
มุมล่างเลย
เออนั่นแหละค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน แต่ว่ามันนิ่งแล้วก็บอก เอาย่าง
ขึ้นอ้อยขึ้นอ้อย
เออให้มันนิ่งซะก่อน โอ้นั่นมันห่อยอยู่ เอาย่าง อ่ะโอเค มาที่นี่ สายยาวบ่บ่ สายยาวบ่ เจ้าจับไว้เมืองเก่า คือโอ้สิมาทั้งพี่ สิมาทั้งพี่ อึ๊บอึ๊บอ่าเจ้าอยู่ตรงตรงเก่านี่ล่ะ อยู่ตรงเก่าเฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ แล้วสิมาฟังทั้งพี่ สิมาฟังทั้งพี่ อึ๊บอึ๊บ เอาจะไล่เลยบัดเนี่ย ไหลเลย เฮ็ดแบบเก่าเด้อ นี่ก็เป็นวิธีการหา ระดับน้ำเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่บงไหนวะ แว่นตาบ่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะ อ่ะโอเค เอาละได้ละ มาลงมาได้ละ อันนี้ปล่อยออกเลย ค่อยๆลง เหล็กมันยิ่งหลายมันจะมีหลายหู้ <laughs> จะเอาสามสิบเส้น เฮ็ดจังไดสามสิบเส้น เราต้องลงมาไว้เพื่อ สามสิบเส้นเราลงมาเพื่อไว้อยู่ที่สองเส้น อยู่ที่สองเส้นตัวนี้ สองเส้นตัวนี้เพื่อยิงเชิงชายเนาะ อ่ะโอเค ก็ที่อยู่ที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ อ่ายี่สิบแปดเส้นนะครับยี่สิบแปดเส้น ตัวนี้มันเป็นฝาปิดเนาะฝาปิดล่างเขาต้องปิดไว้ก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องปิดไว้ก่อนแต่ว่างั้นแล้วก็ยิงเชิงชายบ่ได้นะครับ เชิงชายยิงมาไปแล้วมันสิบ่ บ่เข้า เขาก็ต้องใส่ไปก่อนเลย อึบ อึบ เออ โอเค เอาใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยติดกาวที่หลังเนาะ โอ้ยเนาะ ไฟมันห่อนมันไหม้สาย ไฟมันหล่นมากรู้ไหมใครซอยจับมันไหม้สาย ว่าตัว ไหม้แล้ว อืม อึ๊บเออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบพอดีเป๊ะเป๊ะ เพราะว่าสามร้อยห้าสิบปั๊บเขาต้องวัดเพื่อละนะครับ ครับตอนนี้ก็ขีดเส้นแล้วไปเอาแนวตัดมา เสร็จเรียบร้อย วันนี้สิแปดเปอร์บัดนี้ โอ้ ไง มันไงมันไง ว้าย ไม่ใจบอก ครับ นี่ก็เสร็จไปเลยอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ขึ้นไปแล้ว บัดที่รอคนมาจับซอยวันนี้ เพราะมันมันกระซ่าตรงนี้ละรอคนมาจับซอย <laughs> เฮ็ดคลิปลงกับบ่ทันนะครับเฮ็ดคลิปลงบ่ทันเฮ็ดคลิปบ่ทัน เพราะว่างานมัน มีไขซอยมันเลยงานบ่คืบหน้านะครับเฮ็ดผู้เดียวมันก็จังซี่ล่ะ มันบ่คืบหน้าไปได้ อ่าค่อยๆเฮ็ดไปยังไปเนาะเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองครับ เออ อึ๊บ อึ๊บโอ้ย ยี่สิบแปด เอาขึ้นหน่อยที อีกอีกหน่อย อีกหน่อย พอพอเก่งไว้ บางทีไม่เฮ็ดปืนล้มไม่บัดนี้ มันเสียมันหัว เฮ็ดจังไดอะ โอ้ ลองใหม่ โอ้เหงื่อไหล เหงื่อไหลเหงื่อแตกพักๆ ลองมึงไหม อู้ย เหงื่อแตกพักๆเลย บ่ได้ โอ้ บ่ได้ ปืนยิงมันใส่บ่ได้ ก็ที่ต้องใส่วิธีอื่นแล้ว เอาไปเอาขึ้นไป เอาพยายามมาตั้งๆเนี่ยมันมันสิหัก เออ อึ๊บขึ้นไป ขึ้นไป เอา ไปทั้งพุ่นนิดนึง เกินขึ้นมาหน่อยเออเออเออ พอพอพอ โอเค แต่ก่อนนะ วัดเบิ่งก่อน วัดดูก่อน ยี่สิบแปด อืม เอา หลุดอีก เฮ้ย ที่หลุดทางพุ่น ผมไป โอ้ยหนอ พี่ ถามฟังพี่ ถามฟังพี่ เอาไว้ข้างล่างเอาไว้เส้นนะ เส้นที่ขีดไว้ นั่นละ ประมาณนั่นละ
ที่ปลายพี่ติอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จับไปให้ได้
ผู้ดีบ่ ท่านนี่เหรอ
อ่ะไป ตัวนี้เป็นหญิงฟ้า โอเค ตัวนี้ตัดแต่งใส่ซีโป้ออก อึ๊บ เป็นไงดูดีป่ะ นี่ละมันก็สิประมาณนี้ละ คือระดับน้ำมันสิอยู่ที่ระดับน้ำพอดี ตัวนี้มันสิอยู่อยู่นี่ ให้มันตรงแหลมเนี่ย มุมเนี่ยให้ตรงแหลมตรงนี้ จำไว้
นี่ค่ะ
ตัวนี้เอาแม่บ้านมาซอยมา เฮ็ดผู้เดียวยกบ่ได้ ถ้าเฮ็ดได้โอ้ยบ่ใส่ดอกขี้คร้าน แย่ไปให้สุดเลย โอเคบ่ โอเคแล้วยัง โอเคเราสิได้ยิง ครับพี่น้องตอนนี้ก็งานนะครับงาน กันสาดเนาะกันสาดหน้าบ้านก็แล้วไปแล้วเนาะแล้วไปแล้วตรงไหนล่ะแล้วอีตรงที่ ติดแผ่นเชิงชายได้สั้นหนึ่งเนาะตอนนี้ยังเหลืออีกสั้นหนึ่งเพราะว่ามันประกบเนาะ นะครับอ่ากะสิประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้คือแล้วไปครึ่งหนึ่งเอ่อยังบ่แล้วดีเนาะเพราะว่าหมดเวลาก่อนเนาะค่ำแล้วล่ะตอนนี้นะครับยังสิเหลือเอ่อขอบเทิงอีกเนาะขอบมันเป็น double เนาะนะครับมันเป็น double เพราะฉะนั้นมันก็ยังเหลืออีกนะครับ ยังเหลือ ยังเหลืออีกสั้นนึงมันสิต้องกบกันมิดเลย อ่าความใหญ่ของเชิงชายตัวนี้ก็สามสิบเซนครับ อ่าคือเฮาเฮ็ดขึ้นให้บ่ให้มี อ่า ท่อน้ำบ่ให้มีเสาไฟเออเสาบ้านตรงนี้ให้เกะกะนะครับ บ่ให้มีนะครับอ่าส่วนที่มีก็อยู่พุ่นก็คือเป็นเสาหลอกเนาะ เป็นเสาหลอกเพื่อเอาไว้แต่งนะครับเอาไว้แต่งหน้าบ้านนั่นเองนะครับอ่าถ้าแม่น อ่าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับอ่าฮักพ่อใหญ่เชิดเนาะ อ่าก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อนะครับเนาะ <laughs> นะครับกดติดตามแล้วก็อ่ากดกระดิ่งพร้อมเด้อนะครับที่ได้เห็นคลิปทุกคลิปนะครับ แล้วก็อ่าข้อสำคัญก็อ่าได้เบิ่ง คลิปไปแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อถ้ามันข้ามโฆษณาก็สิบ่บ่มีประโยชน์อิหยังเนาะเพราะฉะนั้นก็คือบ่ต้องข้ามเนาะเอ่อเบิ่งยาวๆกันไปเลยนะครับผมก็ฝากช่องพ่อใหญ่เชิญพาลุยไปเด้อนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ